สวัสดีค่ะ วันนี้ครูโมนะคะ จะมาสาธิตในเรื่องของการเขียนองค์พระบนใบหน้าด้วยการนวดหน้ายกกระชับกล้ามเนื้อบนบริเวณใบหน้านะคะ ด้วยการเตรียมความพร้อมของผิวนะคะ เราจะใช้ในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อด้วยท่าต่างๆของการนวดหน้านะคะ จะเป็นการ ปรับความสมดุลของผิวหน้าก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเตรียมทั้งในเรื่องอุปกรณ์ แล้วก็สิ่งที่เราจะลงในการเขียนองค์พระนะคะ แต่ขั้นตอนแรกนะคะเป็นการกระตุ้นการทำงานของร่างกายนะคะ ในเรื่องของการกดจุดบนร่างกายก่อนนะคะ เพื่อให้เกิดความพร้อมนะคะ ด้วยการลงในเรื่องของน้ำมันนะคะ น้ำมันของที่เราใช้นะคะจะเป็นน้ำมันเบญจนางพญาค่ะเขาเรียกว่าเติมอาหารผิวให้กับผิวนะคะ ก็หลังจากที่เราเตรียมความพร้อมนะคะ กลิ่นของน้ำมันนะคะ จะเป็นน้ำมันในลักษณะของว่าห้านะคะ ก็จะเป็นสิริมงคลด้วย แล้วก็เป็นในเรื่องของการเติมเต็มนะคะ ได้กลิ่นนะคะถึงความเป็นไทยแล้วก็ความเป็น ดินน้ำลมไฟนะคะ ลักษณะของการใช้กลิ่นเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นนะคะ ระบบการทำงานของประสาทส่วนกลางทำให้ระบบการทำงานดีขึ้นนะคะ พร้อมการเตรียมความพร้อมของร่างกายนะคะเช่นว่าเราจะค่อยๆนะคะขยับในเรื่องของการนวดนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่การวางนะคะ อันนี้ตอนเรียนเราก็จะ ให้ผู้มาฝึกอบรมนะคะ รู้ถึงการวิธีการเขียนดาวบน ดวงตาที่ 3 นี้ก่อนนะคะ เช่นมีการฐานเขียนปริมิตนะคะ และก็ดาวทับซ้อนนะคะ ดาวทับซ้อนก็คือดวงดาวที่เราจะเปิดเราเรียกว่า 5 แฉกนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ จะเห็นว่ามันมีการวางในตัวอักขระของดวงดาว และก็กำกับด้วยการเขียนองค์พระนะคะ การเขียนองค์พระของเราก็จะมีองค์เมตตา องค์กุศล และองค์พระร่วงนะคะ แล้วที่สำคัญสุดก็คือลงณแห่งความปิติยินดี แล้วก็ให้กับผู้พบเห็น สังเกตเวลาเราลงตัวอักขระนะคะ จะมีรอยในเรื่องของสีขึ้นเหมือนกัน เช่นเราจะลงพวงแก้ม เราก็จะมีการเขียนอักขระ นะคะ ตัวนี้ตัวเขียนเนี่ยอาจจะต้องใช้การชำนาญในการฝึก แล้วก็ใช้ความเป็นแรงปรารถนา และก็แรงแห่งความศรัทธา ก็จะเกิดองค์พระณ เมตตาเกิดขึ้นกับผู้ที่ได้เรียนรู้ และก็ผู้ได้รู้จักคำว่าองค์พระคืออะไรนะคะ ต่อมานะคะ การลงแผ่นนะคะ